ครับสวัสดีครับ พบกับขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ คลิปนี้เรามาอยู่บนถนนเพชรมาตุคานะครับหมายเลขสองสองหก ขาเข้าเมืองโคราชนะครับ จะพาไปดูที่ดินอยู่ติดกับถนนสี่เลนเส้นนี้นะครับ อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอนะครับ เป็นโรงเรียนมัธยมระดับม หนึ่งถึงม หกนะครับ ที่ดินที่จะพามาดูในวันนี้นะครับมีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะครับนสสี่จ อยู่ห่างจากโรงเรียนมัธยมประมาณ สามร้อยเมตรแค่นั้นเองนะครับ นี่นะครับด้านหน้าเรานะครับจะเป็นโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอนะครับ ที่ดินของเราจะอยู่ห่างจากนี้ไปประมาณสามร้อยเมตรนะครับ แปลงนี้ถมดินไว้เรียบร้อยนะครับ อยู่ใกล้ๆกับหมวดการทางเฉลิมพระเกียรตินะครับ บริเวณต้นไม้ใหญ่นะครับที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านะครับจะเป็น จุดแปลงที่ดินของเรานะครับ แปลงนี้เหมาะที่จะมา สร้างบ้านนะครับทำกิจการนะครับร้านค้าบริเวณหน้าบ้านได้นะครับ ด้านหน้าเรานะครับเป็นโรงเรียนที่เราขับรถผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ฝั่งตรงกันข้ามแปลงที่ดินจะเป็นร้านอาหารนะครับ มีคลินิกมีร้านอาหารนะครับอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับแปลงที่ดินนะครับ ด้านหน้าเราจะเป็นยูเทิร์นนะครับจะเป็นโรงเรียนประถมนะครับอีกหนึ่งโรงเรียน ที่ดินของเราจะอยู่บริเวณนี้นะครับ เนื้อที่หนึ่งไร่กับอีกสามสิบตารางวานะครับ ที่ดินถมดินไว้เรียบร้อยนะครับถมไว้เต็มพื้นที่นะครับ แปลงนี้มีหน้ากว้างอยู่ที่ประมาณสิบเจ็ดเมตรนะครับ ลึกเข้าไปประมาณหนึ่งร้อยเมตร จนถึงกำแพงบ้านนะครับ ที่อยู่ด้านท้ายแปลงที่ดินนะครับจะมีแนวรั้วมีบ้านเรือนของ เพื่อนบ้านนะครับ อยู่ห่างจากตลาดท่าช้างมาประมาณสามกิโลนะครับ ห่างจากตัวเมืองโคราชมา ยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรนะครับ ที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ แปลงนี้เจ้าของที่ดินตั้งราคาขายยกแปลงไว้ที่นะครับสามล้านบาท สามารถมาสร้างบ้านสวนบริเวณด้านท้ายนะครับ ด้านหน้า สามารถมา สร้างเป็น กิจการร้านค้าได้นะครับ บริเวณรอบๆจะมีสถานที่ราชการอยู่ ใกล้ๆกับแปลงที่ดินนะครับประมาณ เจ็ดถึงแปด แห่งนะครับ จะมีฝ่ายซ่อมบำรุงนะครับของชลประทานนะครับอยู่ เยื้องๆกับแปลงที่ดินของเรา มีโรงเรียนประถมโรงเรียนมัธยมนะครับมีหมวดการทาง มีอบต.มี สถานีตำรวจนะครับมีโรงพยาบาลมีสนามบินนะครับ อยู่ใกล้ๆกับแปลงที่ดินของเรานะครับห่างไปประมาณไม่เกินหนึ่งกิโลเมตรนะครับแต่ละที่ แปลงนี้อยู่ระหว่างโรงเรียนสองโรงนะครับเป็นโรงเรียนประถม และโรงเรียนมัธยมนะครับ โรงเรียนประถมจะมีเด็กนักเรียนประมาณ สองถึงสามร้อย คนนะครับ สำหรับโรงเรียนมัธยมจะมีเด็กนักเรียนประมาณ เกือบพันคนนะครับ ภายในบริเวณแปลงที่ดินของเรานะครับถมดินไว้นะครับประมาณหนึ่งปีแล้วนะครับ แนวเขตที่ดินของเราจะเป็น แนวรั้วนะครับที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านะครับจะเป็นบ้านเรือนของชาวบ้านนะครับ แปลงนี้มีหน้ากว้างอยู่ที่สิบเจ็ดเมตรนะครับลึกเข้าไปอีกหนึ่งร้อยเมตรนะครับ ด้านท้ายแปลงที่ดินเราสามารถสร้างที่พักอาศัยได้นะครับสร้างเป็นบ้านเรือนได้ สำหรับด้านหน้านะครับสามารถทำมันเป็นกิจการนะครับเป็นร้านค้า เป็นบริษัทห้างร้านได้นะครับ อยู่ห่างจากโรงพยาบาลมาประมาณหนึ่งกิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับเป็นโรงพยาบาลอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ ห่างจากโรงเรียนการบินนะครับเป็นโรงเรียนการบินอันดับสองของโลกนะครับอยู่ห่างจากนี้ไปประมาณห้าร้อยเมตรแค่นั้นเองนะครับ บริเวณรอบๆจะมีหมู่บ้านทั้งหมด เจ็ดหมู่บ้านนะครับ แปลงนี้อยู่ในพื้นที่ของตำบลช้างทองอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมานะครับ จะมีหมู่บ้านทั้งหมดเจ็ดหมู่บ้านนะครับอยู่ใกล้ๆกับแปลงที่ดินของเรานะครับ แปลงนี้นะครับเหมาะ ที่จะมาทำการค้านะครับ หน้าแปลงที่ดินจะไม่กว้างนะครับแต่ว่าสามารถ มาสร้างที่อยู่อาศัยนะครับบริเวณด้านท้ายนะครับทำสวนได้นะครับด้านหน้าเราก็มาทำเป็นกิจการร้านค้าได้นะครับ ห่างจากตัวเมืองโคราชมาประมาณ ยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับห่างจากเดอะมอลล์โคราชมาประมาณ ยี่สิบสามกิโลเมตรนะครับ แปลงนี้ขายยกแปลงอยู่ที่สามล้านบาทนะครับสามารถต่อรองราคากับทางเจ้าของที่ดินได้ เป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงนะครับนสสี่จ เนื้อที่หนึ่งไร่กับอีกสามสิบตารางวา ถมดินไว้เต็มพื้นที่เรียบร้อยนะครับสามารถมาปลูกสร้าง สิ่งปลูกสร้างได้เลยนะครับ อยู่ใกล้ๆกับบริเวณยูเทิร์นกลับรถด้วยนะครับ ฝั่งตรงกันข้ามที่เราเห็นนะครับจะเป็น ร้านเสริมสวยนะครับจะเป็นคลินิก พยาบาลนะครับแล้วก็จะมี ร้านอาหารนะครับอยู่ฝั่งตรงกันข้ามแปลงที่ดินของเรานะครับ บริเวณนี้จะมีนักเรียนนะครับขับรถผ่านไปมานะครับ ทั้งตอนเช้าและตอนเย็นนะครับ ห่างจากถนนวงแหวนรอบเมืองประมาณสามกิโลเมตรนะครับ จะมีถนนวงแหวนรอบเมืองนะครับที่มีความยาวเป็นอันดับสองของประเทศนะครับอยู่ห่างจากแปลงนี้ไปประมาณ สามกิโลเมตรนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์โทรศัพท์นะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ